โอ้สงสาร
ราคารีบไปทำ
เดี๋ยวทำเสร็จแล้วค่อยเรียก โอ้เหมือนจะ มีคนรู้ตัวแล้ว
<laughs> คนหัวดำใช่ไหม
ไม่รู้ได้ยินแต่เสียง โอ้คนหัวดำรู้ตัวก่อน
อ๋อมาแล้วทั้งแม่ทั้งลูกเลย น้ำอ่ะ
เหลืออยู่แต่มันใบไม้มันตกใจ
มาลูกมาเร็วๆเข้ามากิน อันนี้ตัวผู้แน่เลย
จะเห่าทำไมลูก เชิญค่ะ เอา กินข้าวแล้ว ตัวเล็ก โอ้เพื่อนสนิท มาลูกมาทางนี้เร็ว มากินกับพ่อมา
มากินแล้วตาลลูกอีกสองตัวไปไหนอะตาล มาเร็วมาเร็วมาเร็ว